สวัสดีครับ วันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน หกเจ็ด นะครับ แน่นอนครับ Geographic Risk เป็นปัญหาหนักสำหรับโลกอยู่คือสงครามจะขยายวงกว้างหรือไม่ รัสเซียกับยูเครนซึ่งโจมตีกันหนักหน่วง ทั้งยูเครนก็ส่งโดรนถึง สองร้อย ลำไปโจมตีถึงมอสโกและถูกสกัดกั้นทั้งหมดได้นั้น และมีการ พลาดไปด้านขณะเดียวกัน รัสเซียก็โจมตียูเครนเต็มที่และยึดเมืองต่างๆ และทหารตายกันไปเยอะแยะเป็นหมื่นคน นี่คือภาพรวมของความขัดแย้ง ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ สอง ปีครึ่งที่ผ่านมานั้น นี่เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าจะครบ สาม ปี ปัญหายังไม่จบสิ้น ก็อยู่ที่สุดท้ายของการเลือกตั้งนะครับว่าทุกคนดูนโยบายกัมลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์ ทรัมป์มาจะจบเร็ว เพื่อไม่ให้เกิดสงครามขยายเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม ขณะที่กัมลาแฮร์ริสจะเปลี่ยนนโยบายจากโจไบเดนที่สนับสนุนยูเครนเต็มที่นั้นไปในแนวทางอย่างไรที่จะสงบศึกในสิ่งที่ดีขึ้นอย่างไร เหมือนกับฮามาสอิสราเอลโจมตีหนักทุกชาติ ห้า ประเทศในตะวันออกกลางนั้น โจมตีเข้าในเขตดินแดนของอิสราเอล ซึ่งฝ่ายทหารนั้นรัฐมนตรีกลาโหมจะสงบศึกแต่นายกรัฐมนตรีเบนจาฮูไม่ยอมนั้นปัญหาก็อยู่ที่ว่าจะคว่ำกันอย่างไร นี่คือภาพรวมของ Geographic ที่ไม่เกิด mistake ของสงครามขยายวงกว้างขึ้น การตัดสินใจขึ้นกับสหรัฐอเมริกาทุกอย่าง หรือแม้แต่อังกฤษยิวอเมริกันนั้นกับยิวอังกฤษจะอะไรจะเกิดขึ้นนั้น กลับมาดูให้ดีเรื่องของ Macro Geographic ให้ดีนะครับ เงินทุนขึ้นเยอะต่างๆ และกันที่สภาล่างสภาบนกำลังลงมติเรื่อง Recoupling กับ China เรื่องของ Supply Chain ต่างๆ วัตถุสินค้าทั้ง Biotech ทั้งเรื่องของคาร์บอนเครดิต แล้วก็เรื่องของอุตสาหกรรม อี วี และของชิป เอ ไอ ทั้งหมด ขณะเดียวกัน อี ยู ก็มีการที่จะเจรจาการค้ากับจีนใหม่ในเดือนตุลา ก็คือเดือนหน้านี้เอง อย่าลืมนี่คือปัญหาหนักที่จะตามอเมริกานั้น ยุโรปเองก็จะตาย เยอรมันถึงได้ถอนออก และหลายๆชาติไม่กว่า ห้าถึงเจ็ด ประเทศ ตะวันตก อี ยู นาโต้ ทั้งหมดเริ่มถอนตัวไม่ส่งกำลังให้กับยูเครนละ เพราะภายในตัวเองกำลังจะย่ำแย่ และมีปัญหาหนักหน่วงไล่ไปเลยครับ อิตาลี แล้วก็เยอรมันฝรั่งเศส อังกฤษนั้นในอนาคตแน่นอนปัญหาหนัก นี่คือภาพรวมทั้งหมด จะเห็นชัดเจนว่า asset allocation กำลังเพลี่ยงพล้ำและดูกันอยู่ เฟดนั้นลดดอกเบี้ยอยู่แล้ว ในกลางเดือนนี้ จะเป็น ศูนย์จุดห้า หรือจะเป็น ศูนย์จุดสองห้า และจะดูว่าอะไรที่จะกระทบหนักสุดของ การแข่งขัน decoupling กับจีน เพราะจีนกำลังรุกหนัก เหมือนกับปัจจุบันนะครับ Apple นั้นออก iPhone สิบหก ขณะที่ Huawei ก็ออกใหม่ที่มากกว่า หกสิบ แม็ก จะแข่งขันกันระบบ High End ขึ้นไปอีก นี่คือภาพรวมยอดขายของ Apple ในประเทศจีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน คำนวณออกมามันก็คือ สองร้อยห้า คนล้านคน ขณะที่อเมริกา Apple ขายได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากยอดทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ ล้านคน เห็นชัดเจนนะครับ ขายที่จีนนั้นมีมากขึ้นแล้วจะเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ในเอเชียนั้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งประเทศไทยด้วย นี่คือการแข่งขันเริ่มชัดเจนว่า Chinese American การที่จะลง Recoupling และบีบบังคับนั้นก็จะกระทบกับธุรกิจของอเมริกันที่เป็นสายเชื้อจีนแน่นอน นี่คือภาพรวมเหมือนกับยิวอเมริกันเช่นเดียวกัน นี่คือภาพของ Macro Outlook จะเห็นเงินทุนเคลื่อนย้าย มาแน่หนักหน่วง และผู้ที่ได้แถบนี้ทั้งหมดสร้างความเชื่อมั่นตลอด สองสาม ปี หุ้นไทยนั้นกับจีนนั้นย่ำแย่ และไทยนั้นเป็นจังหวะ สำหรับการเปลี่ยนนายกจากเศรษฐามาเป็นอุ๊งอิ๊งแพทองธารนั้น สร้างความเชื่อมั่นใหม่ โดยผู้พ่อเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนั้น กลับมาดูให้ดีสำหรับตลาดหุ้นไทย เพราะการเมืองก็ปล่อยเรื่องของการเมือง เรื่องของที่จะแข่งขันกันอย่างไร จะยื่นยุบพรรคฟ้องร้องกันยังไง ก็เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญภายใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า โอกาสนั้นมันมีแน่ แต่เรามาดูในช่วงการลงทุนจากนี้นะครับ การเปลี่ยนผ่านและการที่มีวายุภักษ์สองที่ประกาศมาตั้งแต่เศรษฐาแล้วมาเริ่มจริงๆจังๆคือสมัยของนายกอุ๊งอิ๊งนี่แหละครับ ยี่สิบ กันยานี้จะแจกเงิน หนึ่งหมื่น กับภาคครัวเรือนสำหรับด้อยโอกาสก็คือบัตรคนจน สิบสี่ ล้านคนจะเริ่มใช้ ผู้ที่ได้แน่นอนครับก็ consumption consumer ของกลุ่ม ซี พี โอ ซี พี เอฟ ซี อาร์ ซี บริษัทใหญ่เหล่านี้ในตลาดก็จะได้ประโยชน์ กลับมาดูเรื่องของ banking ยังยืนยันว่า ตลอด สอง ปี ปีที่แล้ว short สองแสนล้าน ขายหุ้นออกไป สองแสนล้าน ปีที่ผ่านมาต้นปี แสนห้าหมื่นล้าน เริ่มซื้อหุ้นกลับมา สองหมื่นห้าพัน ล้านละ เพราะเป็นทั้งหัวดำหัวแดงนั้น แต่ด้วยเม็ดเงินของวายุภักษ์ แสนห้าหมื่นล้านนั้น แน่นอนเข้ามาในระบบ ครึ่ง เทอมแรกนั้นก็คือไตรมาสสี่ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้าน จะต้องซื้อหุ้นแข่งและเป็นหุ้น Defensive แล้วก็หุ้นของ Active ของหุ้น ชัดเจนนะครับ Banking แล้วก็กลุ่มของพลังงานไฟฟ้าพลังงานทดแทน อี เอส จี Climate Change ที่เข้าอยู่ในระบบ ก็คือหนีไม่พ้นแล้วครับ พวก เก้า บี กีม จี พี เอส ซี และแม้แต่หุ้น อี เอ ก็เป็นอยู่ในส่วนนั้นด้วย กลับมาดูให้ดีนะครับ เรื่องของ Healthcare เรื่องชัดเจนว่า Wellness Management ทั้งหมด เงินทุนเยอะมากอยู่ใน Healthcare ฉะนั้นกลุ่มโรงพยาบาลก็ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส จะเติบโตคู่ขนานกันไป บี เอช นั้น น่าจะเป็นหุ้นไม่เยอะมาก โอกาส สามร้อย บาทสิ้นปีสูงมาก ขณะที่ บี ดี เอ็ม เอส ก็ สามสิบหก บาทสิ้นปีเช่นเดียวกัน หรืออีกแค่หนึ่งไตรมาสเท่านั้นเอง เก็บหุ้นให้ดีนะครับ fund เก่าๆ ที่ต้องแข่งกับกองทุนวายุภักษ์และแข่งกับพวก cover short เพราะ short ลงมาเยอะมากนั้น หรือแม้แต่ขายจริงต้องกลับมาเล่นสกุลเงินบาท เชื่อว่า กนง.นั้นไม่น่าจะลดดอกเบี้ยตลอดครึ่งไตรมาสที่สี่ที่จะเห็นจากนี้เป็นต้นไป ต่อให้เฟดจะลดไปแล้วสองครั้ง เหมือนกับมาเลเซียประกาศไม่ลดดอกเบี้ยจนถึงสิ้นปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นอย่าไปสนใจมาดูเรื่องของค่าเงินเราก็จะแข็งขึ้น ทะลุลง สามสิบสองจุดแปด ได้แน่นอนในสิ้นไตรมาสที่สี่นี้ และจะเห็น SET Index อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด ด้วย Big Cap ที่จะวิ่ง เพราะแข่งขัน Cover Short Share Buyback ของทุกอย่างเหมือนกับที่อเมริกา นี่คือภาพรวมทั้งหมดยังยืนยันว่าเป็น opportunity สิ้นไตรมาสที่สาม คือสิ้นเดือนนี้นั้น จะเห็น SET Index ที่ หนึ่งสี่แปดศูนย์ และสิ้นปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ดีที่สุดอาจจะ overrun ไปถึง หนึ่งพันหกร้อย จุด ขณะที่กลางปีหน้าจะเห็นหุ้น test all time high high อีกรอบหนึ่งครับ พันสี่ พันแปดร้อย ถึง แปดร้อยสี่สิบ จุด มากมายมหาศาล เพราะเม็ดเงินจะไหลบ่า และมีความเชื่อมั่นกลับเข้ามาลงทุน ทุกคนมาตั้ง base ฐานไทยผลิตในประเทศไทยในโซน อี อี ซี ฉะนั้นหุ้นกลุ่มวาอมตะก็จะวิ่ง jump all time high ใหม่กันอีกรอบหนึ่ง คู่ขนานไปกับกลุ่ม Semiconductor Chip Supply Chain ทั้งหมดก็จะ test all time high ในสิ้นปีนี้สำหรับ Delta Qualcomm ส่วน HANA กับ เค ซี อี นั้นก็จะปรับโมดูลเป็น เอ ไอ ก็จะวิ่ง all time high ในปีหน้าเช่นเดียวกัน แต่ใน first half ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทสำหรับ HANA และ เค ซี อี ก็น่าจะขึ้นมาในระดับแนวระนาบเดียวกัน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ด้วย Fundamental ของเขาที่มี Joint Venture จีนต้องต่อกรกับอเมริกาที่ถูก decoupling แม้แต่ อี ยู ก็เช่นเดียวกัน นี่คือภาพผนวกของเศรษฐกิจที่เงินทุนเคลื่อนย้ายเข้ามา และไทยจะถูกดึงดูดในการซื้อ share buyback กลับแน่นอนไปทดสอบที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ จุด กลางปีหน้าเป็นต้นไป สวัสดีครับ